สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูช่องป.ร.ต.ว.วันนี้
สวัสดีครับ
นี่เราจะมาดู MV อะไร
Like Water
เอาเสียงกันนะ
Like Water หรือว่า เว
Like Water
ค่ะ พอดีว่าเป็นคนเมือง
คนมาภาคเหนือใช่ไหม
ใช่
อ่ะเอาดีละ วันนี้เราจะมาดู MV ของเวนดี้นะเวนดี้ Red Velvet รู้จักไหม นี่ทำไมทำหน้าแบบนั้นเขาอาจจะนะโอเค
ไปเลย
นี่ชอบ Red Velvet มากเนาะแล้วก็ติดตามน้องเวนดี้อยู่ ก็ชอบในระดับหนึ่งแล้วกันก็ติดตามเพลง Red Velvet มาบ้าง
อืมก็เคยฟังแต่แบบไม่ค่อยอันนี้ไง
อ๋อโอเค วันนี้เราก็จะมาดู MV ของ Wendy นะ ชื่อว่า Like Water Like Water
อื ม
โอเคงั้นไปดูกันเลยไหม
อืมไปดูเลย
โอเค let's go คืออะไร หน้าม้าเหรอ clean clean เนาะ MV อุ้ยชุดแดงนะหรือส้ม
รางรถไฟยืนบนรางรถไฟ
อุ้ยมีซับไทยด้วยทุกคน สวยนะ
วิดอกไม้วิชุดนี้สวยชุดสีขาว
นี่คืออะไรลูกแก้วเหรอ
ลูกแก้วลูกแก้ว
เหมือนแบบหยดน้ำบนผ้ากลิ้งบนใบบอนอย่างนี้ปะ ไม่รู้ สวยเนาะ
วิชุดนี้สวยเหมือนชุด อ่า นึกไม่ออกอะแต่แบบมันสวยวิชุดนี้ก็สวยสีส้ม
อืมฉันชอบชุดสีส้มนะ
ใช่
บนรางรถไฟเนาะ
รางรถไฟ
แล้ว water มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ชอบน้
หรอ แล้ว water like มันไม่ได้แปลว่าชอบอย่างเดียวนะมันแปลว่าเหมือนได้ด้วย like อะงง
ำเหมือนน้ำเหรอ
อืม อุ้ยตาสีฟ้าไหมเมื่อกี้
วิคอนแทคเลนส์ วิ
ชุดนี้
ชุดด
ชอบสีปากมาก สีปากเหมือนชุดนี้เมื่อกี้อะ เนี่ย
ำแต่สีตาเปลี่ยนนะ
ไม่ชอบอันเนี้ยแค่ผมอ่ะ
อืม
อุ้ยอันนี้ตุ้มหูในหูสวย
เราจะช่วยฟังเลย <laughs> เหมือนมากคือแบบสวย
โอ้ยอันนี้แบบ ในอ่างเนาะ
อืม
อุ้ย
คือ believing
มันน่าจะเป็นคำคมอะไรสักอย่างไหม
believe
ปากัดเหรอ
อุ๊ย เทปฟังเพลงจากเทปประมาณนี้
เก๋ๆเนาะเก๋ๆเนาะ
เก๋
อุ้ยนี่ชอบ จากนี้สวย อุ้ยชุดนี้ก็สวย
หุยต่างหูเป็นดาว
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ยาวมาก
อุ้ยเก๋ เอาเมื่อกี้ฉากนี้เป็นชุดสีดำนะ
จากนี้เปลี่ยนเป็นชุดสีขาว
สีขาวดูสดใสขึ้นไหม เนาะ เวนดี้นี่ main vocal ไหมเสียงนางดีอะ
ฝนตกข้างนอกเราก็ฝนตกนะคือแบบ
ฝนเหรอ
MV เดียวกันเลยประมาณนี้
โอเค มันเราแซงวีอยู่เหรอ
ใช่ โอเค
ชุดเหลืองเหรออุ้ยไม่ใช่ มันแสงสะท้อน
มันคือชุด
ใช่
วิกผมสีส้ม
หรอมันแสงสะท้อนไม่ใช่เหรอ
เหรอ วิจบไปแล้วสำหรับ MV เพลง
ลาลาเลย
อ๋อโอเค
ก็ ชอบนะ ดูสบายหูดี ใช่ไหม
ใช่คือแบบฟังนอนคือได้เลย
ชอบชุดไหนมากที่สุดเลยอ่ะ อุ้ยนะMV นี้เราก็เห็นชุดเยอะนะกี่ชุดอะ ชุดขาวนอนตอนนอน
ชุดดำ
ชุดดำ
ชุด
ชุดขาว
ชุดขาวชุดดำชุดขาวแล้วก็ชุดสีส้ม
ชุดขาวมีสองชุด ชุดส้ม
ชุด
สเวตเตอร์
เออ
ตรงอ่างอาบน้ำ
ห้าประมาณห้าชุดอะ
ห้าชุด ชอบชุดไหนมากที่สุดในห้าชุดนี้
ชอบชุดสีส้ม
สีส้มเหรอ นี่ชอบชุดสีดำตรงที่อยู่ฉากเมื่อกี้ เพราะว่ามันมีอะไรอะ makeup แมสปากลิปสีส้มแล้วก็ที่ข้างหัวสีดำแล้วก็ชอบชุดอะ แล้วหล่อนชอบชุดสีส้มนี่ใช่ไหม
สีส้มก็แบบ ใช่ ต่างหูเป็นหัวใจแบบเลิศ
โอเคให้คะแนนดีกว่าพวกเราทุกคน นี่ให้9แล้วกัน ชอบมาก
นี่ให้9.5
หรอบัฟหรอ
ใช่ เพราะว่ามันเพอมากแล้วอีกอย่างคือชอบชุดสีส้มคือแบบ MV คือ background คือสวยมาก
ใช่ฟังซ้ำแน่นอน ชอบมาก
ชอบชอบ
เราชอบอะไร รางรถไฟไหม
นี่ เลื่อนไปเลย
เรื่อง
ฉากตรง รางรถไฟ นั่งตรงหน้าคันได
มันต้องมีความหมายอ่ะ เพราะมันมีเก้าอี้หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็อยู่บนรางรถไฟมีตะไคร่ขึ้นด้วยเออเก่าอ่ะ
ที่เก่า เหมือนรอใครสักคนกลับมาไหม
แล้วถัดไปก็เป็นบันไดไหมขึ้นไปแล้วสักอย่าง
ใช่แต่คือนั่งอยู่ที่เดิม
แล้วชุดอ่ะสีส้มอ่ะ
ตัดกับทุกอย่างคือสวยมาก
ชอบมาก แต่นี่ก็ยังคงชอบชุดสีดำนั้น
อยู่ในโดม
number one วันนี้เราก็ จบกับการ react เพียงเท่านี้แล้วนะ แล้วถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องป.ร.ต.วด้วยนะคะ วันนี้เราก็จากไปแล้ว บ๊ายบาย
ค่ะ อุ๊ยแรงมาก